คลิปนี้ครับเราจะพาทุกคนไปสู่เส้นชัยของการลดหย่อนภาษีกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยว่าโค้งสุดท้ายของการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันมีค่าลดหย่อนอะไรที่อัปเดตบ้างครับพี่วี
อืม
ผมเริ่มจากผมก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ตัวแรกเลยคือประกันสังคมจากเดิมที่มันสูงสุด เก้าพัน เนี่ยเหลือแค่ หกพันสามร้อย เพราะว่ามันมีการปรับลดในระหว่างปี
แปลว่าจริงๆมุมหนึ่งเราก็ถูกตัดเงินน้อยลงก็เป็นข้อดีแต่ถ้าในมุมภาษีเรียกว่าเอามาลดหย่อนได้น้อยกว่าที่ควรได้
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับอันนี้คือตัวแรกครับตัวต่อมาตัวที่สองคือช็อปดีมีคืนครับ
ครับ
แน่นอนว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ใช้ในตอนต้นปีครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าใช้ตอนไหนยังไงนะครับย้ำอีกทีนะครับใช้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ปีหกห้าดังนั้นตอนนี้ไม่มีสิทธิ์ใช้แล้ว
อันนี้ plan อะไรไม่ได้แล้ว
ใช่สองตัวนี้แพลนอะไรไม่ได้แล้ว
ยังมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีกไหมครับปีนี้
มีอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนแปลงครับสำคัญมากและสำคัญกับบลจ.มากครับทุกคนต้องรู้ครับสำหรับนักลงทุนนะครับนั่นคือการแจ้งอนุมัตินะครับความยินยอมให้ทางบลจ.ฮะส่งข้อมูลการซื้อกองทุน เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ให้กับทางสรรพากรครับ
ถ้าไม่แจ้งน่าจะทำให้เราไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลการซื้อไปลดหย่อนภาษีได้
ครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้เราต้องแจ้งภายในเมื่อไหร่ครับ
ต้องแจ้งภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้าครับอันนี้คือปีแรกแล้วต้องแจ้งให้เรียบร้อย
จากที่พี่หนอมพูดเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่รู้ไว้แล้วก็ไปปฏิบัติตามอาจจะแพลนอะไรหรือทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้แล้ว
ครับ ใช่ ครับผม
แต่ทีนี้ยังมีส่วนเพิ่มในฐานะที่โค้งสุดท้ายเดือนสองเดือนนี้อยากจะทำอะไรเพื่อประหยัดภาษีได้เงินคืนภาษีกลับมาเยอะๆเนี่ยประกันและออมและลงทุน
อืม ครับผม
ยังถือเป็นเรื่องที่ยังจำเป็นอยู่นะครับมุมประกันชีวิตสูงสุด
ใช่ครับ
หนึ่งแสน บาท
นะ
ในนี้รวมอะไรบ้างครับ หนึ่งแสนบาท
มีประกันชีวิตกับประกันสุขภาพครับแต่ว่าทั้งสองตัวก็จะมีเงื่อนไขแยกย่อยไปอีก
แปลว่าประกันชีวิตจัดเต็ม หนึ่งแสน ก็จบไปแต่ถ้าไม่สามารถจัดเต็ม
ถูกต้อง
หนึ่งแสน ได้อาจจะเอาประกันสุขภาพมาบวกได้อีกสองหมื่นห้าพัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
นะครับนี่คือตัวแรกตัวที่สองครับกลุ่มออมและลงทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าต้องให้ consent ส่งข้อมูลให้สรรพากร
ฮะ ครับ
จำตัวเลขกลมๆหนึ่งตัวเลขครับ ห้าแสน บาทรวมกัน ห้าแสน บาทแต่ไม่ใช่แค่
อืม
เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ครับต้องรวมอะไรอีกครับพี่หนอม
ใช่ครับ มีกลุ่มเกษียณครับผมไล่ไวๆนะครับว่ามีพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับแล้วก็มีกบขกองทุนสงเคราะห์ครูเอกชนแล้วก็กองทุนการออมแห่งชาติแล้วก็รวมถึงประกันบำนาญด้วยครับ
อืม เอาเป็นว่าทั้งหมดชุดนี้
ทั้งหมดก้อนนี้ ใช่
ห้าแสน บาท
ถูกต้องครับ
แปลว่าถ้าซื้อแล้วหรือรวมกันแล้วเกิน ห้าแสน เรียกว่าซื้อเกินใช้เต็มที่ก็แค่
อืม ห้าแสนถูกต้องครับ
ห้าแสนอยู่ดี นะครับเอาสองตัวหลักๆแล้วกันครับ เอส เอส เอฟ เนี่ยเวลาจะซื้อนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี
อืม
และรวมกันแล้วไม่เกิน สองแสน บาท
ครับ
ส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยนะรวมกันแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาท
ถูกต้องครับ
สองชุดนี้ที่ทำไมเราต้องพูดคำว่า สามสิบ รวมกันแล้วไม่เกินเท่าไหร่เพราะเวลาเราซื้อย้ำเลยนะครับ
อืม ครับ
พยายามอย่าลงทุนเกินสิทธิ์ครับ
ใช่ครับ
ลงทุนเกินสิทธิ์จะเกิดอะไรขึ้นครับ
เน้นย้ำสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือถ้าคุณลงทุนเกินสิทธิ์แน่นอนคุณลดหย่อนภาษีได้เท่าที่สิทธิ์ที่คุณมีแต่สิ่งสำคัญอันดับที่สองครับส่วนที่คุณลงทุนไว้เกินสิทธิ์เนี่ยเวลาคุณขายคืนกำไรจากการขายต้องเอามาเสียภาษีครับพี่วี
คือเราคงไม่มีใครลงทุนแล้วไปภาวนาอยากขาดทุนนะแต่เอาเป็นว่าอีกสิบปีอีกอายุห้าสิบห้าส่วนลงทุนส่วนเกินนั้นเกิดกำไรขึ้นมาก็จะมีภาระที่ต้องมาคิดเรื่องภาษีต่อนั่นเอง
ถูกต้อง ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ย้ำเลยพยายามอย่าลงทุนเกินสิทธิ์ สำหรับการลงทุนใน เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ในช่วงเวลานี้ที่ตลาดอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผันผวนขึ้นแรงลงแรงเนี่ยนะครับแนะนำแบบนี้ครับการลงทุนใน
อืม
เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ สามารถเลือกลงทุนในการลงทุนความเสี่ยงต่ำๆได้เช่นการลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้มีทั้งหมดครับมีทุกบลจ.ด้วยไม่ต้องกังวลส่วนอีกเรื่องนึงเวลาเราจะวางแผนภาษี
ครับ ครับผม
มันหมายถึงการที่เราพยายามที่จะดูว่าการถูกหักณที่จ่ายไปแล้ว
อืม
มันมากเกินไปหรือไม่และวางแผนเพื่อดึงเงินที่ไม่จำเป็นกลับคืนมาให้เราครับ
ครับ
ไม่รู้พี่หนอมเคยเจอคนที่มีความไม่เข้าใจเกี่ยวเรื่องภาษีแบบนี้บ้างไหมครับ
โอ้ย พอพูดถึงหักหน้าที่จ่ายนึกถึงเรื่องนี้เลยครับพี่วีก็คือหลายคนนะครับเข้าใจผิดครับว่าถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายไปแล้วเนี่ยแปลว่าจบแล้ว
อืม
ไม่ต้องยื่นภาษีซึ่งจริงๆไม่ใช่ครับถูกหักภาษีไว้เนี่ยแปลว่าคุณมีหน้าที่ต้องเอามายื่นภาษีให้ถูกต้องครับแล้วก็เอาภาษีหักหน้าที่จ่ายมาใช้ในการคำนวณภาษี
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันมีภาษีหักหน้าที่จ่ายบางประเภทที่เรียกว่า Final Tax ครับผมตัว Final Tax นะครับอธิบายง่ายๆคือเป็นสิทธิ์ในการเลือกครับว่าจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วจบไม่ต้องเอามารวมคำนวณภาษีหรือจะเอามารวมคำนวณภาษีก็ได้สิ่งที่เราเจอกันบ่อยนะครับ Final Tax ที่เราเจอกันบ่อยจะมีอยู่สองตัวครับตัวแรกคือดอกเบี้ยครับถูกหักไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกได้ว่าจะจบหรือว่าเอามาคำนวณภาษีกับอันที่สองครับเงินปันผลครับถูกหักไว้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกได้เหมือนกันว่าจะจบหรือว่าเอามารวมคำนวณภาษีสิ่งสำคัญคือเลือกให้เหมาะแล้วทำให้เราประหยัดภาษีสูงสุดอันนี้คือสิ่งสำคัญกว่าครับ
เรื่องนี้จะได้ใช้อีกทีคือตอนทำ filing ปีหน้า
ตอนยื่นภาษีถูกต้องครับ
วันวันนี้ได้ความรู้ไว้แล้วเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
ใช่ เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับอยากจะรบกวนพี่วีครับขอเทคนิคในการลงทุน เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ หน่อยครับ
เอาว่า สาม เทคนิคดีๆ เอาไว้ใช้ในการที่ประหยัดภาษีบน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ข้อแรกเราควรที่จะใช้บัตรเครดิตในการซื้อกองทุนกลุ่มนี้ครับ
ครับ อืม
หนึ่งคือมันจะช่วยทำให้เราไม่ต้องเสียเงินสดอย่างน้อย สี่สิบห้า วันหรือ ห้าสิบวัน
อ่ามีระยะเวลายืดไป
ใช่
ครับ
เวลาลงทุนประหยัดภาษีมันมักจะเป็นเงินก้อนครับ ใครที่รู้ว่าจะได้โบนัสต้นปีแน่ๆอยู่แล้ว ใช้บัตรเครดิตรูดไปก่อน
อือฮึ
ก็จะทำให้เราสามารถประหยัดภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
นะครับ เทคนิคที่สองบอกอย่างนี้ครับตลาดผันผวนช่วงนี้ลงทุนให้ตรงกับระดับความเสี่ยงของเราไปเลยตั้งแต่แรก
อืม ครับ
และอยู่กับมันไปยาวๆ แต่ใครก็ตามที่มีเวลาในการติดตามตลาดตลอดเวลาเลยนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราลงทุนในช่วงนี้ลงทุนความเสี่ยงต่ำๆก่อนได้
ครับ
นะครับ ลงกอง เค เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เค เอส เอฟ เอส เอส เอฟ ได้เลย
อืม
แล้วช่วงไตรมาสหนึ่งช่วงกลางปีหน้ามาดูว่าถ้าตลาดมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นค่อย switching
ครับ
ก็ได้ครับ
อ่า
หรือเทคนิคสุดท้ายครับสำหรับใครก็ตามที่ลงทุนประหยัดภาษีมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราอาจจะมีกองทุน แอล ที เอฟที่ครบกำหนดอยู่ก็ได้
อือฮึ ครับ
เอาเงินครบกำหนดก้อนนั้นกลับมาโรลงทุนต่อในปีนี้ก็จะทำให้เราไม่ต้องใช้เงินใหม่ในการลงทุนครับ
ฟังเอาดีมากเลยครับพี่วีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรเครดิตครับเรื่องของการลงทุนให้เหมาะกับระดับความเสี่ยงแล้วก็เรื่องของการ low แอล ที เอฟ สามเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าผมเน้นนิดนึงอันนี้ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงก็คือสิ่งสำคัญที่นักลงทุนหลายคนไม่เข้าใจนะครับคือเรื่องของเป้าหมายการเงิน
อืม
ของตัวเองอันนี้สำคัญมากๆเลยคือต้องรู้ว่าตัวเองจะลงทุนไปเพื่ออะไรอย่างน้อยเครื่องมือทางภาษีเนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรากำกับเวลาเป้าหมายการเงินได้
อืม
อย่างอาร์ เอ็ม เอฟ ครับเรารู้เลยว่า ห้า ห้าสิบห้า ต้องใช้เงินกับอะไร เพื่อเกษียณ หรือถ้ามีเรื่องอื่นแล้ว อาร์ เอ็ม เอฟ พาไปสู่เป้าหมายได้ก็ใช้ได้
อืม
เอส เอส เอฟ ก็ สิบ ปีข้างหน้า ระยะยาวมีอะไรอยากทำหรือมีอะไรอยากใช้ก็ใช้ เอส เอส เอฟ ในการตอบโจทย์ได้เหมือนกัน
วางเป้าไว้ว่าอยากได้เงิน
ครับ
สิบ ล้านเอส
อืม
เอส เอฟ ใน สิบ ปีพาไปถึง สิบ ล้านได้ก็จัดไปครับ
ถูกต้องครับ อันนี้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงตลอด แผนการเงินเป้าหมายการเงินก็เช่นเดียวกันครับ หลายคนเจอเรื่องเจอวิกฤต หรือว่าเจอโอกาสทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ก็อย่าลืมทบทวนเป้าหมายการเงินของเราด้วยครับ
กลับมาพบกับคลิปความรู้การเงินดีๆแบบนี้ได้กับ K WEALTHAMIN ครับบนช่องทางด้านล่างนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ